สวัสดีครับเด็กๆที่น่ารักทุกคนพบกับครูโอ๊คนะครับในรายการภาษาไทยใน3นาที วันนี้เราจะมาทบทวนในเรื่องของตัวการันต์ ตัวการันต์คือพยัญชนะที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับอยู่ โดยทัณฑฆาตจะอยู่เหนือพยัญชนะหรือพยัญชนะและสระ ส่งผลให้ตัวอักษรเหล่านั้นไม่ออกเสียงออกมาเลย คราวนี้ไปดูตัวอย่างกันลูก คำว่า lift เราออกเสียงว่าอะไรเอ่ย
ลิฟต์
อ้าวเด็กๆเห็นไหมเอ่ยว่าเขามีตอเต่า แต่ตอเต่าออกเสียงไหมครับ ไม่ออกเนาะเพราะว่าด้านบนตอเต่ามีเครื่องหมายทัณฑฆาตอยู่นั่นเองเพราะฉะนั้นตอเต่าบวกด้วยเครื่องหมายทัณฑฆาตจึงกลายเป็นตัวการันต์นั่นเอง เขาจึงไม่ออกเสียง คราวนี้ตัวการันต์แบ่งออกเป็น3ประเภทดังนี้ 1. ตัวการันต์ที่เป็นพยัญชนะตัวเดียว ได้แก่ หนูเห็นคำนี้ไหมลูก คำว่าแพทย์ แต่ว่าตัวยอยักษ์เขาออกเสียงไหม ไม่ออกเนาะเพราะว่าเขามีอะไรลูก มีเครื่องหมายทัณฑฆาตอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นยอยักษ์จึงกลายเป็นตัวการันต์นั่นเอง งั้นเรามาลองฟังดูเลย แพทย์อ่านว่า
แพทย์
เซิร์ฟอ่านว่า
เสิร์ฟ
ดวงอาทิตย์อ่านว่า
ดวงอาทิตย์
คอนเสิร์ตอ่านว่า
คอนเสิร์ต
เห็นไหมลูกพอมีตัว การันต์ตัวนั้นก็จะไม่ออกเสียงเพราะฉะนั้นถ้าเห็นเครื่องหมายทัณฑฆาตเมื่อไหร่เราจะรู้เลยว่าตัวที่อยู่ด้านล่างเขาไม่ออกเสียง นอกจากนี้ ก็ยังมีแบบที่2นั่นก็คือ ตัวการันต์ที่เป็นพยัญชนะมากกว่า1ตัว ไปดูตัวอย่างกัน คำนี้เราคุ้นเคยเลย คำนี้เราออกเสียงว่าอะไรเอ่ยคณิตศาสตร์ใช่ไหมลูก
คณิตศาสตร์
อ้าวแต่ นอกจากเราจะไม่ออกเสียงรอเรือที่อยู่ใต้ไม้ทัณฑฆาตแล้ว เราไม่ออกเสียงตัวไหนด้วยลูกต่อเต่าด้วยอ้าว นี่เองคือตัวการันต์ที่เป็นพยัญชนะมากกว่า1ตัว คราวนี้มาดูเวทมนต์ลูก เวทมนต์ออกเสียงว่า
เวทมนต์
เห็นไหมลูกต่อเต่าและรอเรือเขาไม่ออกเสียงเพราะว่ามีเครื่องหมายทัณฑฆาตอยู่ด้านบนนั่นเอง ต่อไป คำที่มีตัวการันต์มักเป็นคำยืมมาจากต่างประเทศ ถ้าพยางค์ท้ายมีเสียงสระเสียงสั้น คำไทยมักจะตัดออก โดยใส่เครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับแทนเช่น ลักษณะ เป็น ลัก โอเค ต่อไป ต่อไปเป็นแบบที่3แบบสุดท้ายนะลูก ตัวการันต์เป็นพยัญชนะและสระด้วย คราวนี้มาดูคำนี้ลูก คำนี้หนูอ่านว่าอะไรเอ่ย
พันข้าว
พันข้าว หนูเห็นไหมเอ่ยว่านอกจากจะเป็นพยัญชนะแล้ว เขายังมีอะไรอีก มีสระอุด้วย เพราะฉะนั้นนี่คือแบบที่3นั่นเองที่เป็นทั้งพยัญชนะและสระ เราจึงไม่อ่านตรงนี้ออกไปเลย ไม่อ่านเลย อ่านเป็นพันข้าวนั่นเอง โอเค เด็กๆต้อง คอยสังเกตดูดีๆนะลูกว่าคำแต่ละคำมี ตัวการันต์อยู่หรือไม่ แล้วเป็นตัวการันต์ประเภทไหน เพื่อจะได้อ่านออกเสียงได้อย่างถูกต้อง แล้วคราวหน้ามาลองลุ้นกันว่าครูโอ๊คจะมีเรื่องอะไรมาทบทวนเรา สวัสดีครับ